คู่นี้ยังไง แกรนด์ กรณ์ภัสสร ลงรูปคู่ แปลน เจอแฟนคลับแซวสนั่นไอจีทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันหนักมาก หลังเห็นนักแสดงสาว แกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้า ลงรูปคู่กับนักแสดงหนุ่ม แปลนรัฐวิทย์ กิจวรลักษณ์ ขณะช้อปปิ้งอยู่ที่ห้าง อ่านข่าวต่อ เด่นคุณ เลิก แกรนด์ รับทำร้ายอีกฝ่ายด้วยคำพูด โดยเป็นภาพที่หนุ่ม แปลนกำลังเข็นรถเข็นอยู่และมีน้องหมานั่งอยู่ในรถเข็นด้วย งานนี้ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่ไปสนิทสนมกันตอนไหน หรือว่าทั้งคู่จะแอบซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ ซึ่งก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดเรื่องนี้กันเองนะจ้า ว่าแต่แฟนคลับอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลนะ คู่นี้ยังไง แกรนด์ กรณ์ภัสสร ลงรูปคู่ แปลน เจอแฟนคลับแซวสนั่นไอจีทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันหนักมาก หลังเห็นนักแสดงสาว แกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้า ลงรูปคู่กับนักแสดงหนุ่ม แปลนรัฐวิทย์ กิจวรลักษณ์ ขณะช้อปปิ้งอยู่ที่ห้าง อ่านข่าวต่อ เด่นคุณ เลิก แกรนด์ รับทำร้ายอีกฝ่ายด้วยคำพูด โดยเป็นภาพที่หนุ่ม แปลนกำลังเข็นรถเข็นอยู่และมีน้องหมานั่งอยู่ในรถเข็นด้วย งานนี้ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่ไปสนิทสนมกันตอนไหน หรือว่าทั้งคู่จะแอบซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ ซึ่งก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดเรื่องนี้กันเองนะจ้า ว่าแต่แฟนคลับอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลนะ